นอร์ดิกนอใจขายดีตลอดไปแล้วก็ตลอดกาลเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะจะพามาดูร้านของลูกค้าไทม์คาเฟ่นะคะ ลูกค้าบอกว่าชอบมากๆเลยค่ะ ทรงจั่วนอร์ดิกก็ขอจัดสักหนึ่งหลังแล้วกันนะคะไหนๆก็จะเปิดร้านแล้วก็ขอให้มันอลังการแล้วก็น่ารักพร้อมกันไปด้วยเลยสำหรับซุ้มตัวนี้นะคะ มีขนาดอยู่ที่2คูณ2นะทุกคนลูกค้าคือร้านไทม์คาเฟ่นะคะ
มี
ฝากทุกคนไปอุดหนุนด้วยนะสำหรับด้านหน้านะคะ มีบาร์ไม้ไว้ให้ส่งออเดอร์ด้วยนะทุกคน ตัวกระจกเป็นกระจกบานเลื่อนอย่างดีเลยนะคะ เลื่อนง่ายมากๆ เปิดเข้าไปด้านในเจอชั้นวางของเจอซิงค์น้ำแบบนี้เลยนะ มีบาร์ไม้ทาเคลือบให้อย่างดีด้วยค่ะ ระบบไฟเดินท่อดวงไฟฝังฝ้าตีฝ้ากุผนังให้พร้อมเลยนะคะ ลูกค้าติดแอร์ได้เลยค่ะ ไม่ร้อนแน่นอน ด้านหน้านะคะ ก็เป็นแบบนี้เลยนะทุกคนสวยแล้วก็น่ารักมากๆเลยค่ะ ด้านข้างนะคะ เรายังมีหน้าต่างแบบนี้ให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีบาร์ไม้ไว้รองรับเผื่อลูกค้าจะเอาไว้รับส่งออเดอร์อีกด้านหนึ่งก็ทำได้เลยนะ ประตูทางเข้าจะอยู่ทางด้านหลังนะคะบาร์ไม้เคลือบอย่างดีเลยนะคะ
ตัว
กันน้ำกันรอยขีดข่วนให้ลูกค้าด้วยนะ ใครสนใจนะคะ ก็อย่ารอช้านะคะ รีบติดต่อมาที่แฟนเพจ SK โรงงานผลิตซุ้มกาแฟและเคาน์เตอร์ขายของนะ